ยินจี้เจ้าทีวีเปลี่ยนอะไรทั้งสกาตรงคนดิงนยเปลี่ยนเปล่าไปมาพิ่บาเลยใช่ไปทาตะไรมาล้ทั้งลูมโอตวแดงตัวอามสกันลงลพิบาทเอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมงกลาบาเช่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเมงกลาบานะยเมงกลาบาน้องแสดงเช่ไหรอและโอทีวีเปลี่ยนเปลี่ยนลยน้องสบาเลยช ดุเดียตะคัวรอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจสุตมาเดชขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจสุตมาเดชขมยะเราสงะลรเรารอขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะเจ้าแมนบาเดชขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ ครับจ้าวแมบมาเรยคมยาที่ฉันน่ะสักลงลิชีเขาไม่มาเยี่ยมท้าพิโรยาบอเไยเนาะทีนี้จะต้จงอาลองสวัสดีค่ะ